ชมคุณผู้ฟังเมื่อวานบ่ายๆเย็นๆ พรรคเพื่อไทยพรรคภูมิใจไทย เขาไปประชุมกัน ก็ที่พรรคเพื่อไทยนี่แหละ
ค่ะ
ประชุมกันสั้นๆว่ากันที่จริงเรื่องประชุมมันก็แค่พิธีกรรม
ใช่เขามีคำตอบอยู่แล้ว
เขาคุยกันมาก่อนแล้วล่ะ
ใช่เขาตกผลึกกันละสองพรรค
แต่เย็นเมื่อวานก็สร้างภาพประชุมกันสักนิดหนึ่ง
อ่า
สั้นๆ
อ่า
จากนั้นก็จูงมือกันออกมา
ตั้งโต๊ะแถลงข่าวเรียงหน้า
ตั้งโต๊ะแถลง ตั้งโต๊ะแถลง ประกาศจะจับมือกันเป็นสารตั้งต้นสองร้อยสิบสองเสียงจัดตั้งรัฐบาล
ใช่พรรคอันดับสองอันดับสามเป็นสารตั้งต้นอืม
การแถลงเริ่มด้วยการ ควักเอาแถลงการควักเอาเอกสารสองแผ่นมานั่งอ่าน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 ตรงนี้
อ่านแถลงการไง
ตรงนั้นไม่มีสาระอะไรอย่างไรแต่ว่าสาระมันจะไปปรากฏตอนถามตอบน่าสนใจนะ
ไฮไลท์อยู่ตรงนั้นเราเข้าไฮไลท์เลยดีกว่า
ไปที่ไฮไลท์เลยดีกว่า
ใช่ค่ะเอาไฮไลท์จากใครก่อนพี่อ้วนภูมิธรรมไหม
ไปกันที่ภูมิธรรมเวชยชัยนักยุทธศาสตร์การเมืองประจำพรรคเพื่อไทย
ค่ะ เมื่อวาน
ก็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  นักข่าวก็พยายามถามที่บอกว่ารวมเสียงได้เกินครึ่งแล้วขอรู้ไส้ในสักนิดหนึ่ง
อืม
และมีคำโตๆที่บอกว่านับจากนี้ไม่มีอีกแล้วขั้วหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเสียงขยายความสักนิด
หมายความว่าอย่างไรก็ไปฟังคำตอบพร้อมๆกันว่าคุณภูมิธรรมตอบอย่างไรเชิญค่ะ
ปัญหาคือว่าเราไม่มีนโยบายหรือมีความตั้งใจที่จะตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อย เพราะฉะนั้นเนี่ย <coughs> ขณะนี้เรากำลังรวบรวมเสียงซึ่งเกินสองเกินกึ่งหนึ่งแล้ว แล้วก็พยายามจะสร้างความมั่นคงเต็มที่จะเห็นได้ว่าสิ่งที่เราเรียกร้องขณะนี้คือเรียกร้องทุกพรรคการเมือง ทุกกลุ่ม ทุกคนสามารถเลือกนายกรัฐมนตรีได้ โดยไม่เกี่ยวข้องกับการจัดตั้งรัฐบาล นะครับ แล้วก็จากนี้ไปทั้งสัปดาห์ท่านก็จะได้เห็นภาพการร่วมมือจับมือกันของพรรคการเมืองที่จะร่วมจัดตั้งรัฐบาล จากนี้ไปเกือบทุกวัน
เอาละครับสองประเด็น
เกือบทุกวัน
ประเด็นที่หนึ่ง
ค่ะ
มีคำโตๆจากปากคุณภูมิธรรมขณะนี้รวมเสียงสสเกินกึ่งหนึ่งแล้ว จริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่าตั้งเป็นคำถามนะ
เออ อ่าเดี๋ยวค่อยทยอยดูไปทุกวัน
ประเด็นที่สอง ต้องขีดเส้นใต้นะ
ค่ะ
สิ่งที่เรียกร้องคือเรียกร้องทุกพรรคการเมืองทุกคนสามารถเลือกนายกได้โดยไม่เกี่ยวข้องกับการตั้งรัฐบาลแปลไทยเป็นไทยก็คือเรียกร้องให้ทุกพรรคการเมือง
มาโหวต
และก็ทุกนักการเมืองแยกเรื่องโหวตนายกเพื่อไทยกับแยกเรื่องตั้งรัฐบาลเพื่อไทยออกจากกัน
ได้เหรอ
การ ช่วยโหวตให้นายกเพื่อไทย
อย่าไปหวังเป็นรัฐบาล
มัน มันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับการร่วมรัฐบาลพรรคเพื่อไทยเอ้า
ค่ะคุณเดนัย
ต้องการจะส่งสัญญาณไปที่พรรคก้าวไกลถูกถีบไปเป็นฝ่ายค้านแต่โปรดโหวตให้นายกของผมหน่อยอย่างนั้นเหรอ
คือโหวตให้เป็นนายกไงแต่ตัวเองอยู่ฝ่ายค้านไงไม่ต้องมาร่วมรัฐบาลก็ได้ด้วยเหรอมีด้วยเหรอ
ปกติ มันต้องจับขั้วกันให้เสร็จสรรพเรียบร้อยและเผลอๆแบ่งเค้กเสร็จสรรพเรียบร้อย
แบ่งเก้าอี้ แบ่งเก้าอี้รัฐมนตรีอะต้องลงตัว
จากนั้นจึงเข้าสู่กระบวนการโหวตนายก
ใช่ต้องตกผลึก
ใครจะโหวตให้ใครในช็อตของการโหวตนายก มันต้องจับขั้วกันให้เรียบร้อยมันต้องแบ่งเค้กกันให้เรียบร้อย
คือคุยให้จบ
ไม่มีใครยอมโหวตให้ใครล่วงหน้าโดยที่ยังตกลงกันไม่เสร็จหรอกไม่มี
ถ้าเก้าอี้ยังไม่ลงตัวก็ดึงเชงกันก่อนได้อ่ะอ่าไม่มีไม่มี
พูดได้ไงผมไม่เข้าใจหรือพูดไปงั้นเอง
เออ เออ
โอเค
ทุกคนโหวตนายกได้นะไม่เกี่ยวข้องตั้งรัฐบาลอ่า
อ่ะโอเค ทีนี้นักข่าวก็พยายามพยายามจะถาม ตกลง ที่บอกว่ารวมเสียงสสได้เกินกึ่งหนึ่งแล้ว มีพรรคสองลุงด้วยไหมนั่นแน่
พลังประชารัฐกับรวมไทยสร้างชาติมารวมอยู่ด้วยหรือเปล่าคืออยากจะรู้ใช่ไหม
ไปฟังคุณหมอชลน่าน
เชิญค่ะ
คำถามถามว่า จะจับมือกับสองลุงแล้วเอาก้าวไกลเป็นฝ่ายค้าน ถามว่าชัดหรือเปล่าต้องตอบตาม ตามที่เราได้แถลงไปนะครับ ถามว่าเอาสองลุงหรือเปล่าในแถลงเนี่ยบอกชัดเจนนะครับว่าเราไม่มีสองลุง นะครับเราไม่มีสองลุง นะครับแต่ว่าเราเองเนี่ยไม่ปฏิเสธของเงื่อนไขว่า ถ้าจะมี สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสมาชิกวุฒิสภานะครับ ลักษณะเป็นบุคคลหรือกลุ่มบุคคลเข้ามาสนับสนุนในการเลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ยอันนั้นขึ้นกับเป็นเป็นเอกสิทธิ์เป็นดุลยพินิจของแต่ละท่านแต่ละคน เราก็บอกชัดอยู่แล้วนะครับเราบอกชัดอยู่แล้วในแถลงการณ์
ชัดไหมคะคุณดนัย
ชัดครับ
ชัดนะ
ชัดครับชัดครับชัดเจนว่าชัดเจนว่า
ชัดว่า
จะไม่มีสองลุง
ไม่มีมาในนามพรรค
จะไม่มีพรรคสองลุง
ค่ะ
แต่ถ้างูเห่าของลุงลุงทั้งหลายจะโหวตให้นายก
แต่ จะโหวตให้
จากพรรคเพื่อไทยก็ยินดีต้อนรับ
พร้อมต้อนรับมาก
แปลว่าอะไร
อ้าวก็คือไม่ได้มาในนามพรรคไงแต่ว่ามาในนามเอกสิทธิ์ส่วนบุคคลของทั้งสองลุงไง
ไม่มีพรรคลุง
ไม่มีรทสชกับพปชรแต่มีคนของสองพรรคเนี่ยมาโหวต
แต่ ไม่ปฏิเสธไม่ปิดกั้นงูเห่าลุง
ใช่แปลว่าจะมีคนของสองพรรคสองลุงเนี่ยมาโหวตให้ จบไหม
ฟังยากจัง
ชัดเจนนะ
ปิดท้ายกันที่อนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยไปร่วมแถลงด้วย
ค่ะ
ของคุณอนุทินต้องฟังละเอียด
อืม
ต้องฟังละเอียดต้องจับทุกคำเชิญฮะ
เชิญค่ะ
การมาจับมือกับเพื่อไทยครั้งนี้ฮะการที่จะมีพลังประชารัฐมีลุงหรือเปล่าเนี่ยไม่เป็นเงื่อนไขใช่ไหมมีไม่มีก็ได้ไม่ติดทั้งนั้นใช่ไหมครับ
เรามีเพียงสาม เงื่อนไขที่ได้แจ้งกับทางพรรคเพื่อไทยไปนะครับ ส่วนการดำเนินการอย่างไรนั้น พรรคเพื่อไทยเป็นพรรคแกนนำจัดตั้งรัฐบาล ก็ต้องเป็นดุลพินิจเป็นวิเป็นการตัดสินใจของพรรคเพื่อไทย ซึ่ง ถ้าอะไรที่นอกเหนือจากสามประการที่เราได้บอกให้ก็คงคง เราก็คงไม่มีปัญหาอะไรครับครับ
ครับแล้วการจับมือกันตรงนี้ครับก็คือจะจับมือกันจนสุดทางจนกว่าตั้งนายกเสร็จไม่มีการสลับอะไรกันอีกแล้วใช่ไหมครับ
ที่ถามผมหรือถาม เราทำทุกอย่างเพื่อบ้านเมืองเพื่อประเทศชาติ best effort มัน เรา การพูดอะไรที่ผูกมัดตัวเองจนเกินไปมันก็อาจจะทำให้เกิดทางตันหลายๆอย่างได้ วันนี้เราเอาบ้านเมืองเอาประชาชนเป็นหลักแล้วก็มั่นใจว่าจะหาทางออกได้ครับ
เอาละครับ พูดซะยาว มีประเด็นเดียว
ว่า
มีประเด็นเดียว นักข่าวถามดีนักข่าวถามว่า
ถามดีคำถามดี
นักข่าวถามว่าการจับมือกันครั้งนี้ จะไม่มีการสลัดมือจะไม่มีการเปลี่ยนขั้วกันอีกแล้วใช่ไหม คุณอนุทินก็ตอบว่าการพูดอะไรผูกมัดเกินไปอาจทำให้เกิดทางตัน
ไม่ดี
จบ ชัดเจนไหม
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นในทางการเมืองไม่มีใครการันตีให้ให้ให้ใครได้
ใช่ให้รอดูอย่างเดียว
และไม่มีใครการันตีใครได้ใดๆทั้งสิ้น
รอดูอย่างเดียว
บอกแล้วไงการเมืองเป็นเรื่องที่มันจะต้องไหลได้เหมือนน้ำ
ค่ะ
ตามภาชนะที่มันจะ ที่ที่มันจะผ่าน
ใช่ค่ะ
ถูกไหม
มันจะได้ไม่ตันไง
มันจะได้ไม่ตัน
มันไม่ถึงทางตันมันจะได้มีทางไปอืม
ถูกไหม
ชัดเจนมากที่สุด
ถูกไหมถูกไหม ถูกไหม
ค่ะ
ถูกไหม
รอดูช็อตต่อไป
เอาละครับ